สวัสดีครับ มาพบกับอาจารย์กรคุยเรื่องบอลทัศนะฟุตบอลประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม วันนี้จะเป็นบอล Monday Night นะครับ ก่อนอื่นจะไปรับชมทัศนะนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมเข้ากลุ่มร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ในลิงก์ description ด้านล่างนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดเพิ่มเติมก่อนบอลเตะในทุกๆวันนะครับ ทีเด็ดฟรี โอเค วันนี้นะครับจะมาพูดถึง 3 คู่นะครับ คู่แรกเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ด คู่ที่ 2 กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเอเอสโรมาพบโตริโน แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับลาลิกาสเปนคิโรนาเปิดบ้านต้อนรับราโยบาเยกาโน พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังทัศนะกันได้เลยนะครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกประจำค่ำคืนนี้แล้วนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลาตี 3เวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 25 มี 36 คะแนน เปิดบ้านลอนดอนสเตเดียมนะครับ ต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ 15 แข่ง 25 นัดมี 25 คะแนนนะครับผม โดยจากอันดับเจ้าบ้านดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูสถิติกันเลยละกัน พบกันทั้งหมด 8 นัดหลังสุดนะครับ 8 นัดเวสต์แฮมชนะ 3 เสมอ 0 ทางเบรนท์ฟอร์ดชนะถึง 5 นัดนะครับ โดยที่ฤดูกาลนี้มีการพบกัน 1 ครั้งแล้วที่บ้านเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดชนะ 3-2 นะครับ ฤดูกาลที่แล้วพบกัน 3 นัดเป็นเบรนท์ฟอร์ดเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกได้ทั้ง 2 นัดไปกลับเลยนะครับ 2-0 เหมือนกัน แต่ในศึก FA ครับเวสต์แฮมเอาชนะไป 1-0 นะครับ คู่นี้จะเห็นว่าช่วงหลังๆเบรนท์ฟอร์ดจะได้เปรียบอยู่พอสมควรเนาะ ทีนี้เรามาดูฟอร์มเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ 10 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 โดยที่ขอโฟกัส 5 นัดหลังสุดละกัน เสมอ 2 แพ้ถึง 3 นัดนะครับ โดย 3 นัดหลังสุดแพ้รวดเลยนะครับ 3 นัดติด โดยที่ยิงไม่ได้สักลูก แถมยังเสียไปถึง 11 ประตูนะครับ นัดล่าสุดแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์2-0 แพ้อาร์เซนอล6-0 นะครับ แล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-0 ซึ่งก่อนหน้านั้นเอาเสมอบอร์นมัธและเชฟฟิลด์ไปนะครับ1-1 แล้วก็2-2 ตามลำดับนะครับ จะสังเกตได้ชัดว่า 3 นัดหลังสุดแพ้รวด ย้อนไป 5 นัดก็ยังเสมอแค่ 2 นัดนะครับ นัดล่าสุดที่ชนะต้องย้อนกลับไปช่วง Boxing Day ก่อนปีใหม่เลยนะครับ ที่เอาชนะอาร์เซนอลได้2-0นะฟอร์มหลังๆนี้ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ถึง 6 นัด 5 นัดหลังสุดชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับ นัดที่ชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน2-0เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ ก่อนหน้านี้แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้1-0นะครับ แพ้ลิเวอร์พูล4-1 แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นเดียวกัน3-1 แพ้สเปอร์ 3-2 นะครับ จะสังเกตได้ว่าที่พลาดท่าหรือพลาดท่ากับทีม Big Six ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเนาะ ทีนี้เราขอย้ายมาดูกันที่ line up นักเตะ นะครับ ทาง เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้านขาดแค่ลูคัสปาเกต้านะครับ แล้วก็เควินฟิลิปที่ติดโทษแบนเนาะ ดังนั้นตัวจริงของทางเวสต์แฮมผู้รักษาประตูจะเป็น อันสฟองอาเรโอล่านะครับวาเลดิเมียร์ซูฟาวเคิร์ซูวา นายเยฟอาเกิร์เอเมซอนนะครับกองกลางโทมัสซูเชก เอสันนวาเลส จารอดโบเวน เจมส์วอร์ดพาวโมฮัมเหม็ดคูดูส แล้วก็มิเคล อันโตนิโอเป็นกองหน้านะครับ ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ด ตัวจริงตามคาดน่าจะเป็นมาร์คเฟคเคนผู้รักษาประตูนะครับ เนธานคอลลินส์ คริสโตเฟอร์อาเยอร์ เบนมี นะครับ แมตต์โลเอสเลฟ มาทิอัสเยนเซน คริสเตียนนอร์กาด วิตาลียาเนล เซอร์กิโอเลกิลอนนะครับ กองหน้าจะเป็นไอแวนโทนี่กับโยอันวิซ่า สำหรับทัศนะคู่นี้นะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมถือราคาไม้กั้นอยู่ที่ 0.25 นะครับ ตอนนี้น่าจะไหลลงไปเป็นเสมอไม่มีใครถือแล้วนะครับผม ดังนั้นคู่นี้เพิ่งบุกไปแพ้มาเจ็บหนักเหมือนกันทั้งคู่ในหลายๆนัดนะครับ ทางเวสต์แฮมก็ชนะใครไม่ค่อยได้เลยในช่วงหลังๆ ซึ่งทางเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นเหมือนกันนะครับ แบบนี้น่าจะ ค่อนข้างฟอร์มแย่ฟอร์มบุกทั้งคู่ แต่ฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดตัวเจ็บเยอะ บุกไปชนะวูฟได้แค่นัดเดียวจาก 5 นัดหลังสุดนะครับที่เหลือแพ้หมด เกมนี้ต้องไปเยือนผลงานแพ้เยอะได้แค่ชนะเกมเดียว ผมมองว่าทางเจ้าบ้านอาจจะพอได้เปรียบกว่าสักหน่อย โดยฟอร์มบุกทั้งคู่เนี่ยยังไงทางฝั่ง เจ้าบ้านก็น่าจะ มีลุ้นคืนฟอร์มได้มากสุดนะครับ อย่างน้อยๆพอได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับ ยังไงนัดนี้ก็ขอมองไปที่เวสต์แฮมเจ้าบ้านน่าถือกว่า นะครับ อย่างน้อยจบเสมอมีสิทธิ์ลุ้นเบียดชนะได้นะครับ แถมยังมองที่สกอร์ต่ำน่าจะพอได้ลุ้นด้วยสำหรับคู่นี้เพราะว่า ฝืดปืนฝืดกันทั้งคู่นะครับผมยังไงสำหรับทัศนะคู่นี้อาจารย์กรคุยเรื่องบอลขอแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านได้ลุ้นกว่า อย่างน้อยก็น่าจะไม่เจ็บนะครับจัดไป มาต่อที่คู่ที่ 2 ประจำวันนี้กันเลยนะครับศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งบ้านเรานะครับ AS โรม่าทีมอันดับที่ 6 ของตารางแข่ง 25 นัดมี 41 คะแนนนะครับ เปิดสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับต้อนรับโตริโนทีมอันดับ 10 ของตาราง แข่ง 25 นัดมี 36 คะแนนนะครับผม โดยเรามาดูสถิติพบกัน 10 นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับ โรม่าชนะถึง 6 ครั้งเสมอ 2 ครั้งเป็นโตริโนชนะได้ 2 ครั้งนะครับ ในฤดูกาลนี้พบกัน 1 ครั้งนะครับแบบเยือนของโรม่านะครับเสมอ1-1 ฤดูกาลที่แล้ว โรม่าชนะในเกมเยือน1-0นะครับแต่เปิดบ้านเสมอ1-1 2ฤดูกาลก่อนโรม่าชนะทั้งไปกลับเลยนะครับบ้านตัวเอง 1-0 ไปเยือน3-0นะครับดังนั้นช่วงหลังๆนี้ ฟอร์มโรม่าน่าจะดูดีกว่า ในระดับหนึ่งนะครับโดยสนนราคาไม้กั้นวันนี้มาที่เจ้าบ้านโรม่าถืออยู่ที่ 0.5 ครับผม ต่อมาเรามาดูสถิติที่พอเอามาดูได้นะครับ ก็คือ โรม่าฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 นัด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดค่อนข้างใช้ได้นะครับ ในศึก ยูโรป้า เพิ่งเข้ารอบไปนะครับ โดยที่เอาเสมอเฟเยนูร์ดทั้ง 2 นัด1-1นะครับ แล้วก็ไปชนะจุดโทษ4-2 เข้าสู่รอบต่อไปแล้วนะครับ ส่วนทางเซเรียอาแมตช์ก่อนหน้านี้ชนะโฟซิโนเน่ไป3-0นะครับ แพ้อินเตอร์มิลาน2-4 ชนะกาญารี่ 4-2 นะครับ แล้วก็ชนะซาแลร์นิตาน่า2-1ฟอร์มหลังๆถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แมตช์ที่เสมอก็ค่อนข้างหนัก เจอเฟเยนูร์ดในศึกบอลยุโรป แล้วก็แพ้ให้กับอินเตอร์นี่ก็คืออินเตอร์จ่าฝูงด้วย นะครับ ทีนี้มาดูโตริโน่10 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 ฟอร์มเข้าๆออกนะครับ 5 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดแพ้ลาซิโอ2-0นะครับ ชนะเลเช่ 2-0 เสมอซาซูโอโล 1-1 นะครับ เสมอซาแลร์นิตาน่า 0-0 ชนะกายารี่ได้2-1นะครับ ดังนั้นฟอร์มค่อนข้างพีเข้าพีออกอยู่ ยังตอบไม่ถูกนะครับสำหรับ ทางคู่นี้ เดี๋ยวเรามาดู ส่วนอื่นๆประกอบกันแล้วกันเนาะ ทีนี้มาดูทาง line up นะครับโรม่าขาดคริส สมอลลิง ทัมมี่ อับราฮัม รามุส คริสเตนเซน โรเลนโซ ปิเยกินีนะครับ ที่น่าจะ ไม่ฟิตนะครับ ทีนี้มาดู line up ของ ทางเจ้าบ้าน ที่คาดเดานะครับ ทางโรม่า ผู้รักษาประตูเป็นไมค์ซาวิยานะครับ กองหลังอาเจลิโน ดีนฮัตจิเซน เจียลูกา มันชินี ลาสมุส คริสเตนเซน ต้องรอเช็คความฟิตเช่นเดียวกับโลเรนโซ เปเยกินีนะครับ กลางเป็นเลโด ปาเลเดส ไบอัน คริสตันเต้ ตัวรุกเป็นสเตฟาน เอลชาราวีนะครับ เปาโล ดิบาล่า ฟอร์มค่อนข้างดีเลยช่วงนี้ แล้วก็โรเมโล ลูกากูนะครับ ทีนี้เรามาดู line up ฝั่งโตริโนกันบ้างนะครับผม ผู้รักษาประตูเป็นมิลินโควิช ซาวิชนะครับ คอฟฟี่ชิชี มาเตโอ โลวาโต อดัม มาซิน่า ลาอูเบลาโนวา คาโลลิเนตติ อีวาน อิลิช วาเลนติโน ลาซาโลนะครับ ซามูเอล ริชชี่ อันโตนิโอ ซาลาเบีย แล้วก็ดูวาน ซาปาต้านะครับผมสำหรับคู่นี้ ผลงานโรม่าเจ้าบ้านค่อนข้างดีกว่านะครับตั้งแต่เปลี่ยนกุนซือนะครับ ชนะ 5 นัดจาก 8 นัดนะครับ ในทุกรายการถือว่าฟอร์มไปทางชนะ มากกว่าแพ้นะครับ ทีนี้หันไปมองทางฝั่งโตริโน่นะครับ ฟอร์มเยือนในปีนี้ 10 นัดหลังสุดชนะ แค่ 2 นัดนะครับ ดังนั้นทาง มาปากรุงโรม <coughs> ทีมเจ้าบ้านน่าจะดูดีกว่าในการจะเก็บชัยชนะในนัดนี้นะครับ โดยตามภาพนะครับ ราคาไม้กั้นอยู่ที่ 0.5 เกมนี้ ทางอาจารย์กรคุยเรื่องบอลขอแนะนำให้เชียร์เจ้าบ้านทางโรม่าที่ไม้กั้น 0.5 กินเต็มสบายๆนะครับ ยังไงก็ชนะแน่นอน จัดไป มาต่อที่คู่ที่ 3 ประจำวันนี้นะครับศึกลาลิก้าสเปนเตะบ้านเราเวลาตี 3นะครับคิโรนาทีมอันดับ 3 ของตารางคะแนน แข่ง 25 นัดมี 56 คะแนนนะครับ เปิดรังเอสตาดีมูนิซิปาลเดมอนติวิลีนะครับต้อนรับราโยบาเยกาโนทีมอันดับ 14 ของตาราง แข่ง 25 นัดมี 25 คะแนนนะครับ โดยสนนราคาไม้กั้นอยู่ที่เจ้าบ้านคิโรนาถืออยู่ที่ 0.75 นะครับผม หลังจากที่ตอนแรกเปิดมาที่ 1 ไม้กั้นนะครับผม ทีนี้เรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของคู่นี้ที่พบกันนะครับคิโรนาชนะ 3 นะครับเสมอ 3 ทางราโยบาเยกาโนชนะได้ 4 นัดนะครับ แต่ถ้าเราโฟกัสดีๆ 5 นัดหลังสุดนี่ เป็นคิโรนาชนะล่าสุดนะครับในศึกสเปนิช3-1 นะครับ ส่วนนัดแรกฤดูกาลนี้นะครับคิโรนาบุกไปชนะได้2-1 ส่วนฤดูกาลที่แล้วเสมอ 2-2 ทั้ง 2 นัดเลยนะครับผม ค่อนข้างสูสีแต่ว่าคิโรนามาฟอร์มดีมากเลยนะครับปีนี้ โดยคิโรนาฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับค่อนข้างเริ่มหลุดแล้วนะครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 โดยที่ 5 นัดหลังสุดนี่ แพ้ไปถึง 3 นัดเสมอ 1 นัด แล้วก็ชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับนัดล่าสุดไปเยือนแพ้แอตเลติกบิลเบา3-2 นะครับแพ้เรอัลมาดริด4-0 เสมอเรอัลโซเซดัด0-0 นะครับแล้วก็ชนะเซลตาบิโก้1-0 4 นัดหลังสุดยิงได้ 3 ประตูเองนะครับผมฟอร์มค่อนข้างหลุดนะครับช่วงหลังไม่เหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้ช่วงก่อนปีใหม่อย่างนี้นะครับชนะรัวๆเลย ทีนี้ทางฝั่งทีมเยือนราโยบาเยกาโนบ้างนะครับ10 นัดหลังสุดทุกรายการชนะเพียงแค่1เสมอ3แพ้6นะครับโดย8นัดหลังสุดชนะไม่เป็นเลยนะครับแพ้ไปถึง5เสมอเพียงแค่3นัดนัดล่าสุด เปิดบ้านยันเรอัลมาดริดได้ที่1-1นะครับ แพ้มายอร์ก้า2-1แพ้เซบีย่า2-1นะครับแพ้แอตเลติโกมาดริด2-1เสมอเรอัลโซเซียดัด0-0ทีนี้ผมขอดู ฟอร์มเกมเยือนบ้างนะครับ ของทาง ราโยบาเกโนนะครับ12 นัดในฤดูกาลนี้ชนะ3เสมอ4แพ้5ชนะจะเป็นช่วงต้นฤดูกาลเนาะหลังๆนี่จะแพ้หมดเลยนะครับแพ้มายอร์ก้า2-1แพ้แอตมาดริด2-1เสมอ0-0แพ้โอซาซูน่า1-0แพ้บิลเบา4-0แล้วนะครับช่วงหลังๆ ฟอร์มเยือนไม่ดีเลยนะครับสำหรับทีมเยือนราโยบาเยกาโน ทีนี้ผมขอมาดูต่อที่ line up เลยละกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคิโรนาตัวบาดเจ็บมีกองหลังตัวเก่ง2ตัวนะครับก็คือดาบิดโลเปสกับดาลิบิน ดังนั้น line up คาดเดาที่น่าจะได้ลงสนามนะครับปาโลกัสซานิก้าเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังยานกูโต เอริกกาเซียโคนเป้มิเกลกูเตเรสนะครับอเล็กกาเซียยังเกลเอเรล่านะครับวิกตอร์ซีกันคอฟอิบานมาตินซาบิโอแล้วก็ กองหน้าเป็นอาเต็มดอตบิกนะครับ ซึ่งทางทีมเยือนบ้างนะครับราโยบาเยกาโนตัวหลักๆที่จะขาดเป็นเดียโก้เมนเดสนะครับแล้วก็กองหน้าอิซี่ปาลาออนนะครับตัวหลักพอสมควรดังนั้นและคาดเดาน่าจะเป็น โดเล่ดิมิทรีเยสกี้นะครับเป็นผู้รักษาประตูกองหลังเป็นอีบันบาลิอูฟอริอองเชอรวน อารินานเอร์นันเดสอังฟองโทเอสปิโนนะครับกองกลางคอเต้เดฟรูตอส อูไนโลเปสออกาบาเลนตินอันบาโรกาเซียกองหน้าเป็นลาอูเดโทมัส ออสการ์เตโยนะครับชื่อชั้นความคุ้นเคยเราจะค่อนข้างจะ คุ้นเคยกับเจ้าบ้านมากกว่านะครับคิโรนาส่วนทางลาโยบาเยโนค่อนข้างจะ no name นิดนึงเนาะ ดังนั้น ถ้าเรามาดูนะครับฟอร์มหลังๆกิโรนาเริ่มแผ่วก็จริงนะครับแพ้2นัดติดแต่พอรับได้เนื่องจากเป็นเกมเยือนแล้วก็เจอแต่ทีมใหญ่นะครับ เจอทั้งมาดริดและบิลเบาเชื่อว่านัดนี้น่าจะกลับมาสู้ในบ้านตัวเอง ที่ชนะถึง7นัดหลังสุดนะครับใน9แมตช์ทุกรายการไม่แพ้ใครนะครับ ประกอบกับลาโยอยู่ในช่วงค่อนข้างฟอร์มแผ่วนะครับเมาหมัดช่วงนี้มีฟอร์มดีก็คือยันเสมอเรอัลมาดริดได้แต่นั่นก็คือในบ้านตัวเองนะครับนอกบ้าน เจ๊งหมดเลยสำหรับความคิดผมเนาะดังนั้นสนนราคาไม้กั้นที่คิโรนาถือแค่ 0.75 นะครับยังไงก็น่าเลือกเชียร์เจ้าบ้านมากกว่านะครับผมดังนั้นได้รอลุ้นครึ่งหรือไม่ก็เต็มไปเลยเนาะดังนั้นคู่นี้ อาจารย์กรคุยเรื่องบอลขอแนะนำให้ถือเจ้าบ้านได้ลุ้นสบายๆจัดไป จบไปแล้วนะครับทัศนะ3คู่เน้นๆประจำวันนี้ 26 กุมภาพันธ์ ถ้าชอบถ้าใช่ตามไป ไปลุ้นด้วยกันถ้าไม่ชอบไม่ใช่ คิดเห็นต่างไม่ว่ากัน มาร่วมแชร์ทัศนะกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าจะไปแชร์ทัศนะในกลุ่ม ลิงก์ใน description นี้ได้เลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์กรคุยเรื่องบอลเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอแบบนี้ในทุกๆวันนะครับยังไงก็สวัสดีครับ